สวัสดีครับชายชลคนเวียงเก่าวันนี้ครับเรื่องเล่าผ่านคลิป นำเสนอการทำน้ำยาล้างจานนะครับไป ใส่ในครัวเรือนช่วง ยุคโควิด -19 นะครับส่วนสารประกอบตั้งต้นก็ประกอบด้วยหลายๆอย่างนะครับ นี่สั่งซื้อมาจากทาง Lazada นะครับสั่งออนไลน์มา205 บาทนะครับ ส่วนกรรมวิธีในการผลิตนี่เขาก็มาเบิ่งนะครับว่า ทีมงานนะครับเด็ก นักเรียนช่วงปิดเทอมนะครับน้องออมสินว่าเพิ่นสิมีขั้นตอนในการเฮ็ดจั่งใดแหน่นะครับ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายของลุงกับป้าได้พร้อมว่าซั่นว่าเอาไปเบิ่งครับขั้นตอนไปเฮ็ดจั่งใดแหน่
แล้วทำไมคนง่ายจัง เริ่มทำตัวแล้ว ไม่รู้ว่า
เด็กหญิงออมสินอันนี้กำลังเฮ็ดหยังเนี่ย
คือสไลด์
เฮ็ดสัญญาเลยน้ำยาล้างจาน
น้ำยาล้างจาน
น้ำยาล้างจานยี่ห้อพอเพียง
มันอุ่นเหรอ
กวนไปเรื่อยๆ นี่ก็ช่วงโควิดนะครับเด็กน้อยปิดเทอม
ใช่แล้วใช่ไหมกว่า เราประมาณ
ก็เลย ซอยเฮ็ดน้ำยาล้างจานเอาไปใส่ในครัวเรือน เด็กหญิงออมสิน นาตยาล่าบางนะครับ จากโรงเรียนไหนครับโรงเรียนไหน
เวียงวง
จากเวียงวงกตประธานว่าสาวน้อยร้อยโลของเรา หลังจากที่ใส่สูตรผสมครบทุกอย่างแล้ว เป็นไงเด็กหญิงออมสินมัน เหนียวขึ้นบ่อันการค้นน่ะ
เหนียว ได้
อันนี้นี่โอ้ สิใส่ได้ประมาณครึ่งปีบ่เนี่ย
2 ปี
แต่ว่าถ้ามันออมสินล้างก็สิประมาณจะบ่น่าเกิน5 มื้อเนาะหมดถังนี่แหละ มักเล่นน้ำยาล้างจานให้กวนเองเลยใส่เอง กวนเองใช้เองนักเลงพอ นี่ครับเด็กน้อยติดเกม ก็เลยให้ซอยเวียกซอยงานแต่ประเด็นกับโทรศัพท์วางอยู่ใกล้ๆเนาะวางอยู่ข้างๆ หลังจากที่เขา กวนสาร ตั้งต้นของน้ำยาล้างจานเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาก็เตรียมภาชนะ มากรอกใส่ขวดครับเก็บไว้ใส่ ได้โดนครับแต่ละขวดเนี่ย เสร็จแล้ว1 ขวด นี่คือชุดหนึ่งอยู่ที่205 บาทนะครับ พร้อมค่าส่ง แล้วก็พร้อมมากวนใส่แล้วก็เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับว่าหลังจากที่เรากรอก ใส่ขวดแล้วเราจะได้ทั้งหมดจากขวด กับการที่เราไปซื้อตามร้านค้าตัวเดียวกันแหละครับเพียงแต่ว่าเขาเจ้าใส่ยี่ห้อซื้อ ในยุคเศรษฐกิจที่ต้องรัดเข็มขัด เราก็ต้องมา หาของ ที่มันทดแทนที่มันใช้แทนกันได้กับของที่มียี่ห้อเนาะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการลดค่าใช้จ่ายนะครับประหยัด พนักงานปิดแพ็กกิ้ง
ว่าเขาก็เป็น
ออมสินเฮ็ดหยังอยู่นี่กำลังเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้
ปิดฝาขวด
ขวดอิหยัง
ขวดน้ำยา อ๋อ
อ้าวสรุปแล้วได้ทั้งหมดจักขวดไหมค่ะ
26 ขวด
26 ขวด ถ้าคิดเป็น ขวดละ15 บาท เป็นเงินจักบาท ถ้าซื้อ เท่าใด เป็นเงิน390 บาท บ่ได้ลงทุนหยังมีแต่เอาน้ำมาผสมกันซื่อๆกับต้นทุนหัวเชื้อ250 บาทนะครับ เอาไปใช้เด้อครับบ้านไผบ้านมันช่วงยุคโควิดนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายได้ไหม